เอาอีกเต็มเอาอีกเอาอีกเอาสูง อร่อยมาก กินที่ไหน ทางเลือกมากเกินไป กินที่ไหนอ่ะ น่ารักมาก น่ารักมาก ใส่อะไรอ่ะ
ใส่น่ารัก
ลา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 กินไหมคะ ไม่รู้กินอะไร อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
จริงๆหรอ
อยากทานเมนู
นี่ แค่ค่อยปิ่นเนอะ เอาอันนี้ไปเอาสูง เอาอะไรเอา ไม่รู้ เอาอันนี้ไป ตั้งดื่มหรออะไรเต็ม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 โมแบบ
แตงโมปั่น
ใช่เยอะแหละเต็มโมแบบสอง ขอบคุณค่ะ เร็วๆมา
ได้ค่ะ
อีมาขอบคุณค่ะ วาซาบิชอบกินวาซาบิไหมหนูชอบกินวาซาบิ FC กินก่อน ไม่ค่ะ วาซาบิรสชาติ จิ้วขึ้นไปหนูหัว我想吃北极味。这个中文叫北极贝。平华彩桃。อร่อยมาก
สเต็กซี ถ้าเราสุกรอนะคะตัวถ้าจะเป็น น้ำปลานะคะ
สุก สุก ยำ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  โอเค อร่อยมาก ไม่ใส่ได้ไหม อร่อยมาก อร่อยมากใช่ไหม ใช่ไหมอร่อยมาก ว้าวอร่อยมากจริงๆอร่อยจริงๆอร่อย รสชาติดีมากดีมาก อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมาก อันนี้อร่อยมากจริงเหรอ อร่อยมากข้าวไก่
哦，不是面啊。
พี่ค่ะเอาอีกได้ไหมคะเอาข้าวสูง เอาอีกถ้วยหนึ่งนะคะ อร่อยมากขอบคุณค่ะ เอาอีก เอาอีก เฮ้ย ขอบคุณค่ะ อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วไม่หิวแล้วไม่หิวแล้วเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ1,314ใช่1,500